สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาท รัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียน ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ ก่อนอื่นก็มาฟังข้อมูลของเหรียญก่อนนะครับ ก็เป็นเหรียญชนิดโลหะคิวโปรนิกเกิลนะครับ โลหะคิวโปรนิกเกิลก็คือทองแดงผสมกับนิกเกิลนะครับ ด้วยอัตราส่วนทองแดงร้อยละ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นิกเกิลร้อยละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นโลหะคิวโปรนิกเกิลนั่นเองนะครับ มิฉะนั้นแล้วเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองแม่เหล็กจะดูดไม่ติดนะครับ เพราะว่าไม่มีส่วนผสมของเหล็กเลยนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ จากขอบด้านซ้ายนะครับ มาถึงขอบด้านขวานะครับ อยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักของเหรียญอยู่ที่ สามจุดสี่ กรัมนะครับ ส่วนขอบนะครับก็เป็นขอบเฟืองนะครับ ส่วนลวดลายบนเหรียญนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองดูแล้ว อาจจะรู้และทราบด้วยตนเองอยู่นั้น ผมก็จะไม่บรรยายไปเยอะนะครับ คลิปจะยาวนะครับ ด้านที่ได้ชมอยู่นี้นะครับ ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาชมทางด้านหลังของเหรียญบ้างนะครับ ด้านนี้นะครับก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระศรีรัตนเจดีย์วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าวัดพระแก้วนะครับ ก็เป็นที่ประดิษฐานขององค์พระแก้วมรกตนะครับ อยู่กรุงเทพมหานครนะครับ เหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ จำนวนการผลิตนั้นถือว่าเยอะมากมหาศาลเลยนะครับ จำนวนการผลิตนั้นอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบหกล้านหกแสนแปดหมื่นสี่พัน เหรียญนะครับ จึงทำให้ถ้าเป็นเหรียญปกติที่ไม่ได้มีลักษณะพิเศษอะไรนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีราคาการซื้อขายนะครับ ยังขายไม่ได้นะครับ ยังไม่เป็นที่นิยมนะครับ แต่เหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ มีแบบที่ได้พบเจอแบบที่มีราคาแพงเหรียญละ สามหมื่น บาทเลยนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนะครับ ซึ่งก็มีนักสะสมต้องการและก็ตามหาอยู่นะครับ เป็นระยะระยะอยู่นะครับ นั่นก็คือเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่ทำมาจากเนื้อทองคำแท้ๆนะครับ ซึ่งได้พบเจอ อยู่ในเหรียญหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ ก็จะมีราคาถึงเหรียญละ สามหมื่น บาทเลยนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนะครับ ก็คือเหรียญที่ทำมาจากเหรียญเนื้อ ที่เป็นเนื้อทองคำนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองคำแท้ๆนะครับ ส่วนแบบเหรียญตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมอยู่นี้เป็นเหรียญปกติ ทั่วไปนะครับ ที่ยังพอได้พบเจอได้เองอยู่นะครับ ในระบบหมุนเวียนนะครับ จึงทำให้ยังไม่มีราคานะครับ